ทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Amiss นะคะ และนี่ก็เรามาบ้านพอดีนะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวม่านให้ทุกคนดูเลยนะคะ เพราะว่ามีคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆว่าม่านนะคะ สั่งที่ไหนราคาเท่าไหร่เลือกยังไงสีอะไรนะคะ วันนี้ก็ไปค้นหาใบเสร็จมาให้ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะบอกให้ทุกคนทราบกันเลยนะคะเผื่อใครจะไปดูตาม พร้อมคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะมาเปิดเฟอร์นิเจอร์ลับที่เราตั้งใจจะซื้อตั้งแต่ก่อนที่รู้ว่าจะซื้อบ้านนี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูว่าสิ่งที่เราอยากได้มานานแล้วนะคะ มันคืออะไรไปดูกันได้เลยค่ะ ทีนี้ก็จะมาจุดแรกเลยนะคะ ก็คือจุดที่ถ้าเรามาจากหน้าบ้านเรามองเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นเลยโซนห้องนั่งเล่นหรือว่าประตูบานใหญ่ที่เราจะต้องรับแขก อันนี้เป็นทริคเลยว่าถ้าอยากให้สวย ทุกคนจะต้องติด ม่านโป่งสีขาวเข้าไปด้วยนะคะ มันจะเพิ่มความสวยให้กับบ้านมากๆ จะทำให้บ้านนะดูแบบอบอุ่นดูโฮมี่กว่าที่เราจะไม่ติดนะคะ ก็เลยแนะนำว่าให้ทุกคนอะติดเข้าไปด้วยสำคัญมากๆ อย่างของแอมร้านที่แอมซื้ออะเขาก็จะเป็นแพ็กเกจแถมผ้าโป่งอยู่แล้วก็สี่จุดในบ้านนะคะ ก็เลือกได้ว่าจะเอาจุดไหนบ้าง แอมก็จะติดเฉพาะจุดที่เป็นบานใหญ่ๆ เท่านั้นที่เป็นหน้าต่างบานเล็กๆแอมก็จะไม่ได้ติดไปนะคะ ส่วนม่านที่แอมเลือกใช้นะคะ จะเป็นม่านจีบ ม่านจีบเนี่ยเขาก็จะมีรอยจีบข้างบนสังเกตง่ายๆ อย่างนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นรอยจีบ เขาก็จะให้มาพร้อมกับตัวไม้ที่เราสามารถดันม่านนะคะ ให้เปิดปิดได้ง่าย เพราะว่าถ้าพอมันเป็นม่านจีบถ้าเราจับตรงเนี้ยมันอาจจะเลื่อนได้ไม่ถนัดนะคะ ทุกคนต้องใช้ไม้เนี้ยในการดันแทน ด้วยความที่ชั้นล่างเรานะคะ มีบานหน้าต่างค่อนข้างเยอะตามแปลนบ้านที่เขาให้มานะคะ แต่ว่าเราจะเลือกติดสีชั้นล่างเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะคะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆ สีที่แอมเลือกจะเป็นโทนสีที่ออกน้ำตาลแล้วก็ครีมนิดนึงนะคะ จะไม่ได้แบบครีมจ๋าหรือว่าน้ำตาลจ๋าทุกคนก็บอกไม่ถูก คือมันเหมือนแบบสีน้ำตาลกับสีครีมอย่างครึ่งมาผสมกันนะคะ ก็เลยออกมาเป็นสีประมาณนี้ ทีนี้ข้อดีก็คือมันเข้ากับมูดบ้านมากๆ ตอนแรกเราจะเลือกโทนสีอ่อนไปเลย คือสีครีมไปเลยเหมือนสีวอลเปเปอร์ที่เราติด แต่ว่าก็มาคิดดูว่ามันจะกลืนกันจนเกินไปทีเนี้ยบ้านมันก็จะไม่ได้ดูมีมิติเลย ส่วนผ้าที่เขาใช้ คือแอมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องผ้าก็เลยไม่รู้ว่าผ้าเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่ามันเป็นเหมือนผ้าทอที่มันไม่ได้ทอแน่นมากอะทุกคน ทีเนี้ยข้อเสียมันก็มีเวลาที่เล็บอย่างเราถ้าเราเล็บยาว หรือว่ามีอะไรไปเกี่ยวเขาปุ๊บอะมันก็จะเป็นเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยโดนแค่นิดเดียวใช่ปะมันก็จะเป็นเด้งออกขึ้นมาเลย อันเนี้ยก็ต้องระวังถนอมนิดนึง แต่ว่า ข้อดีของตัวเนี้ยก็คือเขากัน ยู วี ได้ ก็กันได้ในระดับหนึ่ง ถ้าปิดก็คือมืดเลยดู เนี่ย ถ้าเราปิดหมดทั้งบ้าน มันก็จะค่อนข้าง มืดเลยนะคะ เนี่ยก็คือแสงจะไม่เล็ดลอดเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีที่รู้สึกว่าชอบ ส่วนที่เราพูดกันไปเรื่องม่านจีบกับม่านตาไก่อะแอมเลือกใช้ม่านจีบ แต่ข้อเสียของม่านจีบก็คือถ้าเราดึงมันบ่อยๆนะคะ มันก็จะหลุดง่ายตามตะขอที่มันเกี่ยวอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็มีโอกาสหลุดได้ แต่ว่าตัวนี้เราสามารถเสียบกลับเข้าไปได้เองนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แต่แค่มันจะหลุดบ่อยจนเกิดความรำคาญแค่นั้นเลย ส่วนม่านที่เขาให้มาก็จะเป็นตัวสายม่านนะคะ เขาจะให้มาสองแบบ ก็สายที่เป็นแบบเป็นพู่อันนี้นะคะ ก็เขานะร้านเขาน่าจะมีไม่กี่สีอะแบบมันไม่มีสีเดียวกับม่าน เราก็เลยเลือกที่มันดูเข้ากับโทนบ้านเรามากที่สุดก็คือสีเทานะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับม่านเลยที่เป็นผ้าพันธรรมดานะคะ ก็แล้วแต่ว่าคนชอบพันแบบไหน อย่างตัวแอมอะชอบเป็นสีเดียวกับม่านพันมากกว่า ก็เดี๋ยวจะพันให้ดูว่ามันจะดูมีความกลมกลืนเรียบร้อยมากมากกว่านะคะ แล้วก็พันเก็บแบบนี้เวลาที่เราต้องการจะเก็บมันนะคะ เขาก็จะมีห่วงไว้ให้ทุกคนคล้องตัวสายม่านนี้นะคะ เขาก็จะติดพร้อมติดห่วงมาให้เลยนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนถ้าเราพันด้วยพู่นะคะ เดี๋ยวจะลองมาดูมูดมันก็จะเปลี่ยนไปอีกมูดหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเราพันพู่ก็จะดูแบบหรูหราขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนและแอมว่า แต่ว่าเราตั้งใจจะแต่งให้บ้านมันออกโทนเรียบๆ เพราะฉะนั้นพู่มันก็อาจจะไม่ได้เข้ากับบ้านเรามากนักและนี่นะคะก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ลับที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าเป็นไอเทมที่เราอยากได้ตั้งแต่ก่อนจะซื้อบ้านหลังนี้ด้วยซ้ำทุกคนนั่นก็คือเก้าอี้นวดไฟฟ้านะคะ ที่แอมเลือกมาก็จะเป็นแบรนด์ Tokuyo นะคะ คนที่ตาม story ไอ จี แอมตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่เรายังไม่ได้ซื้อบ้านหลังนี้เลยด้วยซ้ำทุกคนเราเคยไปเดินห้าง แล้วเราก็ถ่าย story ไอ จี เก็บไว้นะคะว่าเฟอร์นิเจอร์แรกที่เราจะซื้อเข้าบ้านนะคือเก้าอี้นวด เพราะว่าแอมกับนัทเป็นคนที่บ่นปวดหลังปวดตัวกันบ่อยมากๆ ด้วยความที่เราทั้งทำงานต้องขับรถไปนู่นไปนี่นะคะ ก็จะปวดหลังยิ่งสายออฟฟิศเงี้ยออฟฟิศซินโดรมอ่ะก็มีคนเป็นกันเยอะมากๆ แอมก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่เรารู้สึกว่าบางทีเราทำงานแล้วเราเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ย อยากได้แบบมีคนมานวดให้ผ่อนคลาย แต่ว่าต่างคนต่างปวดก็จะเกี่ยงกันนวดนะคะ ทีนี้เราก็เลยตัดปัญหาโดยการเอาเก้าอี้นวดตัวนี้นะคะ มาไว้ที่บ้านเราเลยนะคะ พอเราซื้อบ้านจริงๆอ่ะกลายเป็นว่าเราไม่ได้เอาเก้าอี้นวดเข้าเป็นอย่างแรกนะคะ เพราะว่าเราจะต้องศึกษาว่าแบบแบรนด์ที่เราดูเนี้ยมันดีไหมน่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะ มีฟังก์ชันการใช้งานยังไง แล้วก็ ที่ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือดีไซน์นะคะ ว่าดีไซน์เขาว่าเข้ากับบ้านเราไหมเพราะว่าถ้าเก้าอี้นวดอะถ้าดีไซน์เขาแบบโดดเลยเช่นแบบสีดำหรือว่าสีแดงอย่างเงี้ยพอเอามาตั้งอะมันก็จะโดดกับ mood ของบ้านเราเกินไปนะคะ เราก็เลยได้มาเจอแบรนด์นี้พอดีนะคะ ซึ่งดีไซน์เนี้ยเขาออกแบบมาได้เข้ากับบ้านเราแบบพอดิบพอดีเลยค่ะทุกคนแบบบังเอิญมากๆ คือดีไซน์เขาจะเน้นเป็นสีครีมแล้วก็สีเทาเป็นสองสีหลักนะคะแอมก็เลยเลือกเป็นรุ่นนี้มาแอมอะไม่ชอบซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นหนัง หรือแม้แต่โซฟาที่ทุกคนเห็นเราก็ไม่ได้เลือกใช้เป็นหนัง อันนี้เราก็เลยเลือกเป็นรุ่นนี้แทนนะคะ เพราะว่าเขาทำมาจาก พี วี ซี Premium นะคะ กันรอยขีดข่วนได้ดีค่ะทุกคนอย่างที่เราเห็นไปคือม่านเล็บยาวข่วนก็เป็นขุยแล้ว แต่ว่าตัวเนี้ย เนี่ยทุกคนดูข่วนอะคือไม่เป็นรอยเลยเขาว่าตอบโจทย์กับคนรักสัตว์มากๆ เพราะว่าบ้านแอมอ่ะก็จะมีน้องไซบีเรียนทั้งหมด หก ตัวนะคะ ก็จะแวะเวียนกันมาบ้านบ้าง ถึงเขาจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา แต่ว่าถ้าเกิดเขามาเราก็พยายามจะเลือกซื้ออะไรที่มันคงทน เพราะเรามีประสบการณ์จากบ้านเก่าแล้วว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่คงทนอ่ะมันก็จะพังได้ง่าย ทีเนี้ยถ้าเกิดน้องมาแวะมาโดนกระโดดขึ้นนั่งขึ้นนี่อะไรเงี้ย ตัวเนี้ยก็จะทำให้ไม่เกิดรอยนะคะ สายรักสัตว์ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เหมือนแอมเลยนะคะ ดีมากๆ ข้อดีของเขาอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือเขาเป็นรุ่นที่เป็น Zero Wall นะคะ Zero Wall คืออะไร คือเราสามารถตั้งชิดติดกับผนังได้เลยนะคะ ทีนี้ พอเล่าเรื่องดีไซน์ของเก้าอี้นวด Tokuyo กันมาแล้วอะก็เดี๋ยวจะมา test ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะว่าแบบมันสวยแต่ดีไซน์หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองใช้แล้วก็จะเล่าให้ทุกคนฟังไปกันเลยนะคะเผื่อคนที่กำลังมองหาเก้าอี้นวดอยู่นะคะ ตัวแบรนด์ Tokuyo เนี่ยนะคะเขาก็จะมีหมวดให้เราเลือกค่ะทุกคนเป็น สี่ หมวดหลักๆด้วยกันนะคะ แต่หมวดที่แอมชอบที่สุดก็คือหมวด Recovery นะคะเขาก็จะเป็นเหมือนหมวดฟื้นฟูร่างกายของเราหลังนวดให้รู้สึกกลับมาแบบ refresh ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองใช้ให้ทุกคนดูเลย คือมันสบายมากทุกคนถ้าได้นวดคือ หลับบางทีก็เผลอหลับไปด้วยเลย เพราะว่าเขามีโหมด sleep ด้วยนะคะ ข้อดีหลักๆที่เห็นได้ชัดก็คือเขามีลูกกลิ้งนวดแบบ ทรี ดี ค่ะทุกคน ทรี ดี คืออะไร ทรี ดี คือด้วยความที่แอมอะตัวค่อนข้างเล็กมาก พอเราไปนวดที่อื่นอะด้วยความที่ช่องของเก้าอี้นวดค่ะ เขาจะถูกออกแบบมาให้มันกว้างพอสมควรใช่ไหมคะ พอเราเอาขาเราใส่เข้าไปอะบางทีมันก็จะเหลือช่องว่างเยอะ พอลูกกลิ้งเขานวดคึงอะมันทำให้เหมือน ลูกกลิ้งอะมันไม่ได้แนบกับสรีระของเราแนบชิดขนาดนั้นก็จะเหมือนทำให้เราไม่ได้รู้สึกนวดอย่างเต็มที่นะคะ แต่ว่าพอเรากดตัว ทรี ดี ปุ๊บ ลูกกลิ้งเขาก็จะยื่นออกมาให้เท่ากับสรีระของผู้นั่งพอดีนะคะ คือเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าทำงานบ้านมาเหนื่อยๆทุกคนได้เก้าอี้นวดตัวนี้ก็คือดีมาก มีแรงกลับไปทำงานบ้านได้อีกเยอะนะคะ ทีนี้ปัญหาของการนั่งนวดบางทีโทรศัพท์เราไม่รู้จะเอาไว้ไหน Tokuyo เขาก็ออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับการใช้งานนะคะ เขามีสาย ยู เอส บี ให้เสียบด้วย สามารถชาร์จได้เลยระหว่างที่เรานวดนะคะ แล้วก็เสียบไว้ในช่องที่เขาออกแบบได้เลย โอเคค่ะ หลังจากที่เรานวดกัน refresh แล้วนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่ม่านที่เราเหลือนะคะ นั่นก็คือม่านพับ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าถามแอมนะ แอมว่าคนที่อยากได้บ้านสไตล์มินิมอลหรือว่ามูจิอะติดแบบมูลี่อะจะสวยกว่าทุกคน แต่ว่าข้อเสียของมูลี่คือเขาเก็บฝุ่นเยอะมาก เวลามันมันต้องทำความสะอาดต้องเช็ดอะทุกคน เราก็เลยเอองั้นไม่เป็นไรเราติดเป็นแบบม่านจีบก็ได้ มันก็สวยไม่ต่างกันมากนะคะ ตัวดีไซน์ม่านพับเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นั่นก็คือเวลาเราดึงเก็บ หรือว่าเราดึงปล่อยลงมา เขาก็จะถูกพับขึ้นไป เป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ แอมว่ามันก็น่ารักดี เพราะว่าพอมันเป็นเฟรมหน้าต่างที่มันไม่ได้ยาวทุกคน ถ้าเราไปติดแบบม่านจีบบานใหญ่ แอมว่ามันจะทำให้บ้านดูแปลกนิดนึงนะคะ ก็เลยเลือกใช้เป็นม่านพับดีกว่าค่ะสำหรับคนที่สนใจตัวม่านนะคะ ก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ที่ description นะคะ ก่อนหน้านี้เข้าใจว่าเป็นหมื่นกว่าบาทมาตลอด เพราะว่าลืมนะคะว่าเราจ่ายเป็นสองยอด ก็คือจ่ายเป็นยอดมัดจำกับจ่ายเป็นยอดหลังติดตั้งนะคะ ก็ไปเจอใบเสร็จมาพอดีก็เลยขอโทษทุกคนด้วยตอนแรกเผื่อ ถ้าเกิดใครมาถามแอมอาจจะบอกราคาผิดไปนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ผิดแน่ๆ เพราะว่าเราเจอใบเสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งหลังเลย ชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองนะคะ ทั้งหมดราคา สองหมื่นแปดพัน บาท แต่ว่า ชั้นสองเราจะใช้เป็นสีเทาแทนก็เดี๋ยวจะไปเก็บ insert ม่านให้ดู แต่ว่าชั้นสองขออุบไว้ก่อนนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่อยากเปิดนะ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเรายังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านนี้แบบทุกวันนะคะ เราก็เลยยังไม่ได้แต่งเลยชั้นสองยังแต่งไม่เสร็จ เดี๋ยวแต่งเสร็จก็จะมาเปิดให้ดูอีกทีนึง สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ จะมาเล่าเรื่องเปิดม่านที่ทุกคนถามกันเข้ามาเยอะนะคะ ก็มาบอกพิกัดอะไรไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็มาเปิดตัวเฟอร์นิเจอร์ใหม่ที่เราอยากได้มากๆของบ้านเราแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหาเก้าอี้ไฟฟ้าอยู่นะคะ แอมว่าแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือแล้วก็แนะนำรับรองว่าทุกคนเอาไปใช้งานแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้แอมก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย